เป็นสวนยางพาราที่มีพริกไทย ทุกคนขิมอยู่ที่สวนยางพารานี่ดูยังไงข้างหลังก็เป็นสวนยางพารา แต่ไม่ใช่สวนยางพาราธรรมดา เป็นสวนยางพาราที่มีพริกไทยขึ้นเลื้อยต้นยางด้วยค่ะทุกคนนี่ ไม้ยืนต้นที่ให้อายุสักประมาณแบบ 5 ปีขึ้นไป เราสามารถนำพริกไทยมาเลื้อยได้วานิลาเลื้อยได้รางจืดสมุนไพรใดๆ มันอยู่คู่กับไม้ยืนต้นได้ อันนี้มันไม่ใช่ไม้ยืนต้นธรรมดานี่คือไม้ยืนต้นแบบที่เป็นพืชเศรษฐกิจของประเทศไทยเลยค่ะ คือยางพาราเห็นไหมทุกคน นี่นะ นี่คือพริกไทยปะเหลียนนะคะ ทุกคนโอ้โห แล้วมีทุกต้น คือพื้นที่ที่นี่ไม่ปล่อยให้แบบเสียเปล่าประโยชน์ใดๆเลย จริงๆ ไม่ได้มีแค่พริกไทยนะคะ มีทั้งโกโก้ พืชสมุนไพรอื่นๆ ไม้ป่าไม้เศรษฐกิจ และที่ชอบเป็นพิเศษ คือพริกไทยค่ะทุกคน ที่นี่นะคะคือ
นี่เลยทุกคนที่ศูนย์บ่มเพาะเกษตรรุ่นใหม่จังหวัดพัทลุงค่ะ
อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงค่ะ แล้วทุกคนล่ะคะ ใครมีพริกไทยหรืออะไรแบบว่าปลูกอยู่บ้าง แล้วการที่เอาพริกไทยมาเลื้อยบนไม้ยืน แล้วการที่เอาพริกไทยมาเลื้อยที่ไม้ยืนต้นแบบนี้นะ มันแบบเท่มาก สวยมากทุกคน